ถ้าตรวจพบก้อนในปอดและเฝ้าสังเกตมา สาม ปี หากก้อนในปอดโตขึ้น ควรทำอย่างไร นี่คือผู้ป่วยหญิงวัย สี่สิบเก้า ปี ที่ตรวจพบก้อนที่ลักษณะคล้ายกระจกฝ้า ขนาด แปด มิลลิเมตร บริเวณปอดขวาด้านบน เฝ้าสังเกตมาตลอด ในเดือนกุมภาพันธ์ โตขึ้นเป็น หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร จึงยังคงเฝ้าสังเกตต่อไป ล่าสุดในการตรวจซ้ำ ก้อนโตขึ้นเป็น หนึ่งจุดหก เซนติเมตร สำหรับก้อนในปอดลักษณะกระจกฝ้าที่โตขึ้นเรื่อยๆ ผลการตรวจ ซี ที บ่งชี้ว่าอาจเป็นมะเร็งต่อมขนาดเล็กที่มีการลุกลามเล็กน้อย ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าก้อนในปอดลักษณะกระจกฝ้านี้มีจุดเสี่ยงในการจี้เย็นสลาย เนื่องจากก้อนติดกับหลอดลม ถ้าทำการสลายโดยไม่ระมัดระวัง อาจทำให้หลอดลมไหม้หรือทะลุได้ ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงมาก ในกรณีแบบนี้เราต้องทำให้เกิดภาวะลมในช่องเยื่อหุ้มปอดเทียม เพื่อแยกหลอดลมออกจากก้อนในปอด เมื่อแยกได้แล้ว จึงสามารถทำลายเนื้องอกได้อย่างปลอดภัยและหมดจด การดำเนินการในลักษณะนี้จะช่วยกำจัดเนื้องอกได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย เพื่อปกป้องหลอดลมปกติ ตอนนี้เราจะทำภาวะลมในช่องเยื่อหุ้มปอดเทียม จะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าเข็มเข้าสู่ช่องเยื่อหุ้มปอด ดูตอนที่ผมใส่น้ำในเข็มนี้มันมีลม และมีแรงดันลบที่สัมพันธ์กับการหายใจ ลมนี้จะหายไปตอนหายใจเข้าออก ในภาวะการหายใจตามธรรมชาติ ช่องเยื่อหุ้มปอดจะมีแรงดันลบ คอลัมน์น้ำจะไหลเข้าสู่ช่องเยื่อหุ้มปอด นี่เป็นการพิสูจน์ว่าเข็มอยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอดอย่างถูกต้อง เราเติมลมเข้าไป ห้าสิบ มิลลิลิตร มีลมเข้าแล้ว แสดงว่าไม่มีข้อผิดพลาด เราสามารถเติมลมต่อได้ เติมครบ ห้าสิบ มิลลิลิตร เป้าหมายคือเติม สามร้อย มิลลิลิตร และดึงกลับมาตรวจสอบ ระหว่างดำเนินการ เราจะต้องสื่อสารกับผู้ป่วยตลอดเวลา เพื่อเฝ้าระวังภาวะลมหลุดเข้าสู่ตำแหน่งผิดปกติ จากนั้นเราพิสูจน์แล้วว่าเข็มอยู่ใต้เยื่อหุ้มปอด ไม่ลึกเกินไป ไม่มีอาการไอ ไม่มีเลือดออกในกรณีนี้ ทุกอย่างดูดีมาก นี่คือเข็มฉีดยา หลังจากเติมก๊าซไป สามร้อย มิลลิลิตร ภาวะลมในช่องเยื่อหุ้มปอดเทียมก็เกิดขึ้น ปอดแฟบลงแล้ว ตอนนี้ก้อนเนื้อและหลอดลม แยกออกจากกันแล้ว ตอนนี้เราสามารถใส่เข็มสำหรับจี้เย็นเพื่อสลายก้อนเนื้อได้อย่างปลอดภัย นี่คือก้อนเนื้อในปอด หลังจากเราแทงเข็มเข้าไปแล้ว เราจะใส่เข็มที่ขอบล่างของก้อน เพื่อแช่แข็งและตรึงก้อนเนื้อไว้ จากนั้นใช้เข็มที่สองหนีบอีกด้าน เพื่อทำลายก้อนเนื้ออย่างสมบูรณ์ นี่คือก้อนเนื้อในปอด เราหนีบก้อนเนื้อด้วยเข็มสองเล่ม และทำการจี้เย็นเพื่อสลาย หลังจากทำไปสามรอบ บริเวณนี้ทั้งหมดก็ถูกทำลายเรียบร้อยแล้ว นี่หมายความว่าก้อนเนื้อนี้ ถูกสลายจนหมดสิ้นแล้ว ระยะห่างนี้เกินจากขอบก้อนเนื้อไปมากกว่าหนึ่งเซนติเมตร ตอนนี้เราจะดึงเข็มออกและดูดก๊าซออก กระบวนการผ่าตัดนี้ก็เสร็จสิ้น วันนี้การรักษาเป็นไปอย่างราบรื่นมากสำหรับการสลายก้อนเนื้อในปอดที่อยู่ในตำแหน่งอันตราย ผ่านการใช้ภาวะลมในช่องเยื่อหุ้มปอดเทียม เพื่อแยกก้อนเนื้อในปอดออกจากเนื้อเยื่อปกติ แล้วทำการสลายก้อนเนื้อ สามารถสลายได้อย่างปลอดภัยและสมบูรณ์ และในขณะเดียวกัน ยังรักษาความปลอดภัยของเนื้อเยื่อปกติไว้ได้ การใช้ภาวะลมในช่องเยื่อหุ้มปอดเทียม ช่วยให้ผู้ป่วยที่มีก้อนเนื้อในปอดจำนวนมาก สามารถรักษาได้ด้วยวิธีการรักษาแบบบาดแผลเล็ก
ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด